สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ขอบพระคุณที่กดติดตามและรับชม อีกทั้งให้ความกรุณาช่วยดูโฆษณาให้ผมนะครับ กราบขอบพระคุณจากใจ ชวนชมนะครับ คันนี้ Isuzu นะครับ ปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ นะครับ เป็นรถอเนกประสงค์รถครอบครัวแบบแวนเลยนะครับ เดินทางใกล้ไกลสะดวกสบายใช้ได้ครับ ลองชมนะครับ ห้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับ เขาแจ้งมาว่าจากมือเดียวป้ายแดงนะครับ คันนี้ติดแก๊ส แอล พี จี แล้วก็เป็นเครื่อง หนึ่ง เจ นะครับ ใครสนใจและชอบมีความพร้อม ในส่วนของเครื่อง หนึ่ง เจ นะครับ เคยใช้หรือมีประสบการณ์คันนี้จัดได้เลยนะครับ ห้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ไปตรวจสอบรถได้นะครับ อยู่ที่ปทุมธานีนะครับ ข้างหลังเป็นแบบนี้เลยนะครับ ผมว่าคันนี้ไปได้ สิบ คนนะครับ ลองชมดูนะครับ สวยถูกใจสมาชิกกันหรือไม่นะครับ ไปเช็คไปตรวจสอบสภาพได้เลยนะครับ สำหรับผมทำหน้าที่ชี้เป้านะครับ เขาแจ้งมาแบบนี้ ผมก็ส่งไปแบบนี้นะครับ เบื้องต้นดูจากสภาพแล้ว สวยครับ น่าสนใจ ถ้าใครมีประสบการณ์ของ หนึ่ง เจ อยู่แล้วก็น่าจะใช้งานได้ครับ ตัวนี้ใช้ได้ สอง ระบบครับ ทั้งแก๊สและน้ำมันนะครับ สภาพภายในก็ดูดีนะครับ กว้างๆแบบนี้ เหมาะสมกับราคาดีไม่ดีอาจจะเกินราคานะครับ ลองชมดูได้ใครสนใจและใช้งานอยู่แล้ว มีประสบการณ์จัดได้จัดเลยนะครับ เบื้องต้นใช้งานปกติครับ ไม่มีปัญหา ขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะครับ ที่เข้ามาติดตามและรับชม ตัวนี้เป็นออโต้นะครับ นี่ครับ ที่เหลืออยากทราบข้อมูลเพิ่มเติมก็ให้โทรเจรจาสอบถามนะครับ ให้กดคลิกที่ชื่อคลิปนะครับ รายละเอียดจะขึ้นมานะครับผม ขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะครับ ที่เข้ามาชมและติดตาม ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ สำหรับตัวนี้ ห้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับ อยู่กับการเจรจาต่อรองไปทดลองขับ ตรวจสอบสภาพนะครับ จะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ สวยครับ ทรงดี ถ้าใครเน้นเอาไปใช้งานแล้วมีความรู้ พอเข้าใจระบบของ หนึ่ง เจ ใช้งานได้สบายเลยครับผมขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอให้ทุกท่านได้รถสวยๆไว้ใช้นะครับ คันนี้ ห้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ Isuzu นะครับ ไปดูรถได้ที่ปทุมธานี กราบขอบพระคุณนะครับ ไปเช็คไปตรวจสอบสภาพได้เลย ขอบคุณครับ